จ้ารอบค่ำค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง อีหยังบุกทุ่งนา เบิ่งดูจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งอันนี้อึบ แมงเมาจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันข้างล่างเด้อ พี่น้องเห็นบ่น่ะ ปลาเด้นะจ้ะมี แต่ปลาไอ้ต้อยพี่น้องจ๋าพอ มันออก ขึ้นมากินแมงเมาจ้ะพี่น้อง มีแต่ปลาจ้ะปลาลายๆ <laughs> ปลานิ้นปลาไหนเนาะจ้ะ แมงเมามันออกมาหลายๆ ปลามันเลี้ยวลุมเนี่ยค่ะ นี่เราจะสาเหตุที่เปิดไฟสาราน้ำไว้จ้ะ เพื่อที่ว่าแมงมันจะได้ลงไปให้ปลาเป็นเป็นอาหารปลาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋าเบิ้ง อืมเบิ่งปลา เต็มพื้นเลยค่ะเบิ้ง แมงเต็มพื้นเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องมาเบิ้งปลากัน ลองจ้าเบิ้งปลา ปลามันขึ้นมากินนั่นแมงเมาจ้ะ อันนี้จุดหนึ่งเนาะโอ้ยโอ้ยเต็มหัว อืมหลายป่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ วันที่เท่าไรเกาะวันที่ยี่สิบสี่เตี่ย พ่อแหลมเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาปลามาหาบักหอยมาเด้อจ้ะพ่อแหลมเอ้ย หลายคักปลาเนี่ยเจ้ากินบ่เบิดดอก มีแต่ตัวใหญ่ๆพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง พูดแม่นเบิดจ้ะ โอ้ยกล้องเตยก็บ่ชัดเนาะ จ้ะ น้องเมืองแมงค่ะ นี่ละ เต็มเบิดเลยจ้ะแมงเมา นี่ละจ้ะให้มันเป็นอาหารปลาอยู่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวปลาก็ขึ้นมากิน เดี๋ยวจ้ะสีส้มๆนี้มันปลาปลาไหนได้จ้ะ สีส้มปลาไหนปลา ปลาหมอเทศ ปลาหมอเทศปลานิ้นจ้ะ มาเบิ่งทางนี้ทางนั้นแสงมันจ้าพด ทางนี้กับแม่นได้จ้ะ ขออภัยในความบ่ชัดเนาะจ้ะเพราะว่า <laughs> กล้อง โทรศัพท์มันบ่ชัด <laughs> ต้องขออภัยด้วยจ้ะเด้อแต่ว่าก็อยากถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่า เป็นหยังคือเปิดไฟศาลาน้ำทิ้งไว้จ้ะเพราะว่าเวลา ฝนตกเวลามีแมงจังซี่จ้ะปลามันจะได้เป็นอันกิน ขึ้นมากินอันนี้เนาะจ้ะขึ้นมากินอัน แมงเมาขึ้นมากินอย่างน่ะจ้ะเต็มหมดเลยจ้ะพี่น้อง พวกค่ะแม่นเบิดเลยจ้ะ สีส้มสีดำนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพุ่นล่ะอยู่ริมตะฟังพอเห็นบ่พี่น้องค่ะ เห็นบ่นะ น่ะจ้ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะมีแต่ปลาเด้อนะพี่น้อง <laughs> โอ้ปลาหลายคัก เอาพุ่นล่ะ พุ่นล่ะพี่น้องปลา นี่ล่ะจ้ะยามเมื่อคืนมันจะออกมาหากินอันแมงจังซี่ล่ะจ้ะ จ้ะแมง เอากล้องเต็มมันคือบ่จับจ้ะพี่น้อง พุ่นล่ะจ้ะแม่นเบิดเด้อจ้ะพ่อสีส้มๆสีดำๆแม่นปลาเบิดเด้อจ้ะ เอามันคือบ่ชัด โอ้ยเนาะอยากให้พี่น้องได้เห็น แต่ว่ามันก็บ่ชัดเนาะจ้ะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เห็นพ่อคร่าวๆก็ได้ดอกพ่อหูว่าปลาปลาเนาะ พี่น้องเบิ่งปลา ปลาปลาคอใหญ่พี่น้องเห็นปลาคอใหญ่บ่พุ่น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  อยู่รอๆริมตะฟังนะพี่น้อง ปลาคอใหญ่จ้ะโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะแม่นเบิดจ้ะพี่น้อง จ้ะเวลายามคืน เวลากลางคืนเราจ้ะเตยสิเปิดไฟสาราน้ำไว้สิละจ้ะพี่น้องโอ้หมดกัดหมดกัด เพื่อที่จะให้มีแมงถ้าช่วงไหนมันมีฝน มันก็จะมีแมง บินเข้ามาบินมาตอมจ้ะ ตอมหลอดไฟเรามันก็จะหล่นลงไปในสระน้ำจ้ะ ก็จะได้เป็นอาหารปลาไปอีกจ้ะ นี่ละจ้ะ สาราน้ำยามเมื่อคืน เปิดไฟทิ้งไว้จังซี่จ้ะ ไปพี่น้องไปไปนะ ขึ้นก่อนขึ้น ปุ่นเลยจ้ะปลาเออนี่ทั้งนี้ก็เห็นชัด แม่นเบิดได้นะจ้ะปลาได้น่ะนะพี่น้อง ไปพี่น้อง อัน ไปก็จะอุ้ยแมงเมาหลาย เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ยแมงเมาหลายคัก อ่าขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหลาปาย FC บ้านฮักทุกๆบ้านค่ะ ของศิลปินทุกๆท่านในวงนะคะ FC อ่าคำมวลเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจซ้อนุชอ่ายาสุภาพและก็ปาอำนาจค่ะ ผู้ที่เปิดโอกาสมอบโอกาสดีๆให้กับครอบครัวเตยเนาะจ้ะ แล้วก็ ขอบคุณน้าชูค่ะน้าชูที่คอยสอนอ่าการเฮ็ด YouTube การทำ YouTube เนาะจ้ะแนะนำในการทำ YouTube ขอบคุณหลายๆค่ะน้าชู ขอให้ทุกท่านมีแต่ความอ่าเจริญเนาะค่ะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปจ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีจ้า แมงเบิดแล้วจ้าพี่น้อง อันเนี้ย โอ้ยปลากระสิอิ่มเติบเลย เบิ่งแมงเมา เบิดแล้วค่ะ เบิดแล้วค่ะแมงเมาเบิดละ เมื่อกี้อะปลาเต็มสระปลาคือออกมากินแมงเมาขึ้นเต็มเลยนะลูก
แม่ ตีก้อนอิฐอีกแล้ว
โอ้เธอสกลกเองเนาะเฮ็ดจังได
ก็เบิ่งมันมืดด้วย
ตอน ตอนนั้นเอาเธอบ่เสียไฟนะลูกแมงมันเบิดแล้วเสียไฟได้แล้วไป ไปเสียไฟเถอะ
แม่กดนมเหรอฮะ กดนม
เอาเดี๋ยวแม่หาให้ อ่าแมงเบิดแล้วจ้ะเบิ่งปลามากิน
อีหลาห้องให้หาแม่
เอาแม่แม่นั่งอยู่ข้างนอกเพราะว่าแมงมันหลายแม่บ่มันนั่นบ่เปิดไฟ ปล่อยให้แมงมาบินมาใส่หม่องอันสระน้ำให้เบิด จ้าแมงเบิดแล้วพี่น้องบัดเนี่ย พี่เตยเปิดไฟแน่ลูก โอ้บางใดแมงหลายค่ะปลาก็ขึ้นมากินหลายพี่น้องโอ้ยอย่ามีกล้องชัดๆถ่ายให้เบิ่ง
มี
กล้องเต็มมันก็บ่ชัดปานใด แต่ว่าก็หูอยู่ตรงว่าเป็นปลานะจ๊ะหลายคัก ไปไปแล้วเดี๋ยวไปทำความสะอาดล้างกาแฟซอยกันกับแม่ลูกเก็บเก็บแก้วเก็บอย่างออกมาล้างซอยกันลูก
เนี่ย นี่เอ้ย นี่มา
จ้าคลิปนี้ก็ฝากซับนี้ไว้ซับนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า
นี่มา
เอ่อ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ FC น้องฮักแพง FC อีหลาปายแล้วก็ บ้านฮักทุกๆบ้าน FC บ้านฮักทุกๆบ้านของศิลปินทุกๆท่านในวงค่ะ FC พี่คำมวลเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจซอโนดยาสุภาพและก็ปาอำนาจค่ะที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวของเตยเนาะจ้า อ่าขอบคุณน้าชูค่ะขอบคุณน้าชูที่คอยแนะนำ อ่าแต่สิ่งดีๆให้ เกี่ยวกับการทำ YouTube จ้ะ ขอบขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญจ้าลำลำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปจ้ะฝากช่องต้าวลูกตาลน้ำแน่เด้อจ้า ต้าวลูกตาล channel ช่องยายนุ้ยหัวล้านช่องน้าชู channel ช่องอ่ากมลทิพย์ channel ค่ะฝากไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากเข้าไปเบิ่งคลิป เป็นกำลังใจให้ ทุกๆช่องด้วยจ้าพี่น้องจ้าขอบพระคุณจ้าพอกันไหมจ้าสวัสดีจ้า